กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้พวกผม BLACKLiSTs กันอีกเช่นเคยนะในเกม Douluo Dalu : สัประยุทธ์วิญญาจารย์โดยในคลิปนี้ครับผมจะมาพูดเรื่อง meta สายควบคุมเป็นหลักเนาะอาจจะมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆเอามาให้ท่านผู้ชมยังรู้ไม่ครบนะครับผมเนื่องจากผมหาข้อมูลในเซิร์ฟจีนเนี่ยมันค่อนข้างยากมีข้อมูลการ test นิดหน่อยแล้วก็ไปดูในช่องไต้หวัน meta เขาก็ยังไม่ได้ตามจีนอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นผมจึงวัดไม่ได้จริงๆว่าไอสายควบคุม3ตัวเนี่ยมันเก่งในคอนเทนต์ไหนบ้างนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเท่าที่ผมไปหามาได้ก็แล้วกันแต่ก่อนอื่นเลยนะขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองแล้วนะร้านยังเปิดบริการ24ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็ search เข้าไปใน Facebook ว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะโอเคนะครับผมอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันเนี่ยสำหรับถังซาน MMO ที่กำลังจะมีการเปิดให้ทดสอบวันที่24 นี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากไปทดสอบอย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราได้โค้ดทดสอบ CBT ก็อาจจะทดสอบ 4-5 วันเดือนถัดไปก็อาจจะเปิดเกมแล้วดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้ไปทดสอบก่อนคุณก็จะได้รู้แนวทางการเล่นนะครับผมได้ทดลองเล่นจริงเนาะทีนี้เราเข้าสู่เกมเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่าครับผมปัจจุบันเนี่ย meta เราจะใช้เป็นทางด้านของสาย support 3ควบคุม2แล้วก็ damage 1ใช่ไหมล่ะตอนนี้ตั้งแต่ซีเซียมเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะมีสายควบคุม3มาให้เห็นบ้างแล้วก็ damage แรงกว่าผมไม่แน่ใจนะว่าสายควบคุม3เนี่ยมันต้องเป็น damage ระยะยาวหรือเปล่านะครับผมอย่างเช่นพวกการตีบอสกิลอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามันค่อนข้างใช้เวลาในการรีด damage ค่อนข้างนานไอ้พวกนั้นเนี่ยน่าจะใช้สายควบคุมเก่งเป็นหลักส่วน content ที่ต้องการความเร็วจบ1 turn อะไรเงี้ยยังคงต้องใช้สาย support 3ตัวละมั้งเดี๋ยวเรามาทวน meta ก่อนนะครับผมเริ่มต้นเดิมทีเลยเนี่ยจะเป็นทางด้านของ เท่าไหร่นะสายควบคุม2สาย sup 2แล้วก็จะเป็นทางด้านของสาย damage ใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังจำได้ซึ่งตัวละครพวกประเภทสายโจมตีว่องไวเนี่ยก็จะ buff เพื่อนสายโจมตีหนักแล้วก็เพื่อนสายโจมตีหนักก็อาจจะมีการ buff ว่องไวอยู่ที่ว่าตอนนั้นเนี่ยใครเป็นคนรีด damage นะครับผมแล้วก็ต้องเอาอีกตัวหนึ่งมา buff แต่ณปัจจุบันนะครับผมก็เป็นทางด้านของสาย support 3ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้ครับตั้งแต่น้องเซียวๆเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะมีสายควบคุม3ตัวให้เห็นบ้างจริงๆผมเห็นมานานแล้วแต่ผมเนี่ยยังไม่ได้เอามาพูดเป็นประเด็นนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยก็ปั้นตัวละครยังไม่เสร็จกันใช่ไหมแต่ตอนนี้นะครับผมเวล90ยังไม่มาเลยแล้วก็ตัวละครเนี่ยก็เสร็จไปหลายตัวแล้วทีนี้เราจะปั้นตัวละครอะไรขึ้นมาดีผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปปั้นสายควบคุม3ตัวนะครับผมขึ้นมาเพื่อรองรับเซียวๆในอนาคตเนาะเราไปดูข้อมูลกันเลยดีกว่าอย่างแรกที่ผมไปศึกษามาก็คือช่องคุณฮงคุณกงนะครับผมอะไรนี่แหละนะเป็นช่องทางด้านของเซิร์ฟไต้หวันโดยทางด้านของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยล่าสุดเลยนะตัวละครที่เข้ามาก็คือถังซานร่างเทพสมุทรดังนั้นมันยังไม่ถึงทางด้านของอาอินอันนี้เราก็ต้องรอดูอีกทีนะว่าจะมีการแบบเหมือนจีนไหมนะครับผมเพราะว่าจีนเนี่ยก็มีแค่ผล test ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทำคลิปที่แบบเป็นฉบับยาวๆไม่รู้ว่าเขาไปลงที่ไหน เอาเป็นว่านะครับผมตอนเข้ามาใหม่ๆเลยใช่ไหมตัวละครที่น้องเซียวๆเข้ามาเนี่ยช่องคุณโขก็ยังมีการจัดทางด้านของเหมือนเดิมนะครับผมมีแค่เปลี่ยนจากไอ้ทางด้านของปีวีตงเนาะเป็นน้องเซียวๆครับก็จะมีเป็นประมาณนี้เรื่องการจัดทีมเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ช่องคุณหงล่าสุดเนี่ยเขาเอาไปตีบอสกิลผมไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะบอสกิลไหมทำไมเขาถึงแบบจัดทางด้านของสายควบคุม3ตัวครับผมอย่างเช่นน้องเซียวๆเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าเขาเอามาแทนทางด้านของน้องถั่วประยุนเนาะส่วนตัวละครอื่นๆก็อยู่ตำแหน่งเดิมหมดเลยนะเอาปีวิตงกลับคืนเข้ามาแล้วก็เป็นสาย support 3ตัวทีนี้แหละนะครับผมซึ่งผมคิดว่ามันก็เหมือนที่จีนแหละเพราะว่าที่จีนเขาก้ำกึ่งเนาะเรื่องการใช้สายควบคุม3ตัวสาย support 3ตัวตรงนี้ก็จะมีการสลับการใช้งานแล้วแต่แบบว่าเราเอาไปตีบอสประเภทไหนเราต้องทำ combo แบบไหนเนาะดังนั้นผมจึงให้เป็นแนวทางให้ทุกคนไปปั้นนะตั้งแต่ตอนนี้ครับผมแล้วก็ทีนี้เอาหลักๆเลยนะครับผมแล้วก็ทีนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันใช่ไหมว่าเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขามีอาอินเข้ามาแล้วอาอินเนี่ยเขาเก่งไปทางด้านของสายค่า crit damage อีกด้วยดังนั้นเนี่ยมันจะแทนเทพสมุทรและก็ทางด้านของเทพสมุทรเนี่ยเขามีอาวุธเทพการที่จะแทนเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากทีนี้เรามาดูสรุปทางด้านของเซิร์ฟจีนไม่รู้ว่าพี่อ้นเอามาจากไหนนะอันนี้พี่อ้นเป็นคนส่งมานะผมก็ไม่รู้ว่าต้นทางเนี่ยมาจากไหนเรามาเริ่มกันจากทีมแรกครับคุณก็จะเห็นได้เลยว่ามีสาย support หนึ่งตัวอย่างเนียงหลงตัวอะไรที่ตัดไปบ้างก็คือตัดเทพสมุทรออกไปสิ่งที่จะได้ก็คือ 79.9 ล้านล้านนะครับผมยกกำลัง 12 อีกด้วย และก็ทีมถัดไปครับตัดน้องเซียวเซียวออกคุณก็จะเห็นได้เลยว่ามันเพียงแค่ 1.6 ล้านล้านยกกำลัง 12 ซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมดูหลักผิดหรือเปล่าถ้าเกิดว่าผมดูหลักผิดเนี่ยก็สามารถท้วงได้นะครับผมในใต้คลิปเนาะสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์จีนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะโดยผมเทียบแบบนี้นะครับผมยกกำลัง 12 เหมือนกันแล้วก็หลักล้านล้านเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะน้อยกว่าด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทีมแรกเนี่ยน่าจะแรงกว่าดังนั้นการตัดเซียวๆไปเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่ส่วนตัวนี้นะครับผมอันนี้ดูไม่ยากเลยยกกำลัง 13 ไปแล้วแสดงว่ามันเก่งมากๆเลยเนาะดังนั้นทางด้านของสายควบคุม3ตั้งแต่อาอินเป็นต้นไปเนี่ยคิดว่ามีบทบาทค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเรื่อง damage ค่อนข้างที่จะฉีกเนาะทีนี้เรื่องของการดูหลักอันนี้ พี่อ้นก็ได้มีการอธิบายมาแล้วแต่ผมก็ยังรู้สึกงงๆอยู่นิดนึงหลัก 10,000 ล้านนะครับผมจะเท่ากับ1ล้านล้านเข้าใจไหมส่วนต่อไปครับ 1,000 ล้านล้านเนี่ยจะเท่ากับหลัก1ล้านยกกำลัง2ซึ่งจะวนไปแบบนี้เรื่อยๆดูประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่า ผมพูดผิดนะครับผมทุกคนก็เอามาเปรียบเทียบกันได้แล้วก็ดูจากตรงนี้ซึ่งผมไม่สนใจนะครับผมสนใจตัวที่แรงที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของสายควบคุม3นี่แหละเพราะว่ายกกำลัง13ไปเลยเนาะโอเคสรุปเลยดังนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเติมกลางๆจนไปถึง เติมเยอะเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนไปปั้นสายควบคุมเป็น 3 ตัวเพื่อรองรับ meta ตั้งแต่เซียวเซียวนะครับผมจนไปถึงอาอินเป็นต้นไปเนาะส่วนในอนาคตนะครับผมจะกลับไปเล่นสาย support 3 ตัวอีกไหมผมคิดว่าอยู่ที่ว่าตัวเกมเนี่ยจะทำสาย sup โกงๆมาหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าทำสาย sup โกงๆมาแน่นอนครับว่าจะกลับไปเล่นสาย support 3 ตัวเหมือนเดิมนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยคือมันออกแบบทางด้านของสายควบคุมมาเยอะเกินทำให้ตอนนี้เนี่ยเราต้องเล่นสายควบคุม 3 ตัว ดังนั้นก็ตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way but fuck you bitch กูคีฟอกูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่